โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ผมมาเล่น A dusty Trip กับเพื่อนผมนะ ก็ นั่นแหละเห็นมันมี map ใหม่คือ map หญ้าแล้วก็อันนี้เพิ่งออกเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เล่น map ไหนก็ไปดูในคลิปเลยแล้วกัน มาดิ โอ้
ขึ้นรถดิ
โหมดใหม่ยังตึง
เออคำถามคือ
มันรู้สึกตัวมันเตี้ย
จะไม่ตกรถ
ๆเฮ้ยเขาย่ออยู่เหรอ
เฮ้ยไม่ตกว่ะ ว่าจะตกรถ ตอบ
เฮ้ยทำไมรู้สึก
ไปหยิบน้ำมันจากตรงนู้นมาหน่อย หยิบน้ำมันเครื่องอะไรมาขโมยจากรถคันนู้นมาให้หมด ขโมยมาให้หมดเลย
ได้ เขาขโมยน้ำมันเครื่องเอ้ยแล้วมันมีทิกมี Robux อะไรเนี่ย มันเข้าทางหน้าต่างเลย เอ้ย มีตังค์ให้เก็บด้วย แล้วมันเอ้ยแล้วมามีปืน infinite อะไรเนี่ยเอ็งดูดิ
อะไรเนี่ย
มีปืนแบบ infinite เลยอะ อันนี้มีแผ่นเกมอะไรด้วย
เออ
มานี่มานี่
อาเติมมาลาโยเบีย จะซื้อได้
เฮ้ยแต่มันมีน้ำมันให้แค่ขวดเดียวจริงนะเนี่ย
อ่า
เอ้ย3 ขวดเอ้ยตรงนี้มีอีก2เนี่ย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 
ไป ไปปืน
เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเขาถืออยู่ถืออยู่มาเอามาเอามาเอา มาหยิบน้ำมันไปคนละอัน
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปหยิบน้ำเครื่องยนต์ด้วย
มีวางปืนเข้าไปอีก ปืนเขาเก็บใส่กระเป๋าแล้ว
เฮ้ยเอามา ขอใช้เลย
ได้ ได้ แต่ว่าปืนที่อยู่ในกระเป๋ามันก็กลายเป็นแบบนี้หมดเลยเองดูดิเขามี3 อันเนี่ย
เออ เชิญ
เอาไว้เขาเก็บไว้โอ
เอาปืนกันเอา
้ เอามาเอาขอกระบอกทองกระบอกหนึ่งได้ไหมครับ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
มันเป็นของกระเป๋าเองแล้วอ่ะช่างมัน
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
ได้ก็เดี๋ยว
เมื่อกี้เขาเห็นในกระเป๋าเองมันมีปืนทอง2 กระบอกทำไมมันเหลือกระบอกเดียว มาเดี๋ยวใส่
เออ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้เฮ้ยปืนทองปืนทองปืนทองตกโลก
เอา ปืนดองตกโลก
โอ้
ขับเลยขับเลยขับเลย
นะครับ ขับไปให้5,000 เมตรเองไปจอด
5,000 เลย
รถ รถมันไม่กินน้ำมันอยู่แล้ว
เอ้ยเขาอยากแวะดูอ่ะบ้าน โอ้ย เฮ้ยโรงพยาบาล เฮ้ยมีของอะไรเต็มเลยมีของใหม่ด้วย เดี๋ยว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 อะไรเนี่ยหัวฟักทอง
แป๊บนึง
ยิงครับยิงยิงยิง ฝากยิงหน่อย
ถอยไหม
โหอะไรเนี่ยหัวฟักทอง
ก็คงเลย
แล้วก็โอ้
ก็คง
เฮ้ยน้ำมัน7 ลิตรแก๊สไม่ใช่แก๊สแก๊ส7
เฮ้ยก็
ลิตร เอ็งว่าขายได้ไหมพวกเนี้ย
ตักกระสุน
เอ้ยมีพริก
กระสุนเหรอ
อะไรเนี่ย
แป๊บนึงนะ อยากรู้ว่ามันเติมกระสุนได้หรือเปล่า
เอ้ย กินแซนด์วิชแล้วค่าความหิวลดโอ้โหโคตรมึน อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเติมกระสุนฟรี เติมกระสุนเติมกระสุนเอเคแล้วจะ
ไม่กระสุนมันไม่ต้องเติม กระสุนมันไม่ต้องเติมอยู่แล้วอะมันเต็ม infinite ก็จริง
อันนี้ก็ชนะแล้วเนี่ย
ชนะนี่มันเท่าไหร่ก่อนเขาอยากเห็นในตรง10,000ตรงนี้แหละ นี่แต่ตรงเอ้ยเจอเมือง แวะไหม เจอตึกเลยนะอะไรอ่ะ ฮะ
มันกำลังโหลดซอมบี้อ่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้มันคืออะไรโอ้ย What have we got here มีอะไรอยู่ที่นี่
ซอมบี้
According to my
ก็ตามมาเถอะมีอะไรอ่ะ
อะไรสักอย่าง you should in cash เอ้ยมันเขียนว่าจริงๆแล้วเราต้องหลุดออกจากเกมไปแล้วเราไม่สามารถไปต่อได้
มันตามหาไม่ทัน หรอก
เอ้ยแล้วก็มีเพลง
ไม่ก็เราขับผ่านเมืองนั้น
อะไรเนี่ย แล้วก็เขียนว่าได้ summon killbot มา5
เราขับ เราขับ
ตัว อ๋อก็คือ killbot ก็คือมันจะแบบทำให้เราตาย one shot เลยมั้ง ก็อ๋อเราต้องตีไอ้องลีเบรกก่อนเบรกก่อน เบรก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 ก่อนเบรกก่อนดีมันบอกถ้าอยากชนะเกมต้องยิงให้ครบ5 ตัว
ยังจะเชื่อมันอีกเหรอมันเกรียนขนาดเนี้ย
เอ้ยเขาเชื่อนะ ก็มันเป็นเนื้อเรื่องเกมกังๆอ่ะ
เอาไปเถอะยังไงก็
กินไปเอ้ยเจอซอสเผ็ดเกาหลี เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาแก๊สไป
เอาน้ำมันไป ออย
เออ แต่เรายังไม่เจอน้ำเลยสักขวดเลย เฮ้ยเฮ้ยแล้วเอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ็งไม่เห็นได้ไงมันมีรูอยู่อ่ะ จะข้ามสะพาน ตรงสื่ออำเภอมันเปลี่ยนไปมันเขียนบอกว่าห้ามลงทำไมเอ้ยแล้วเขาไปจับอะไรเนี่ย
รถไงรถเราไม่มีทางตกอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเบรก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 ก่อนเนี่ยตรงนี้เบรกก่อนเห็นเลยเรื่องแสงยังไม่รู้ เฮ้ย
เอ้ยมันคือเงิน
เฮ้ยเจอทีเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยมันได้ achievement
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยมันเขียนว่าอันที่ห้าเหรอแต่ว่าเราพลาดไปสี่อันนะดิ ช่างมันเดี๋ยวค่อยมาหา
น่าจะพลาดอะไรตรงพวกสิ่งก่อสร้าง
ระวังอ่ะ ตรงซ้าย แล้วก็ต้องไปตรงกลางทางเขามีรูเล็กๆโอ้โห ไม้ ไม้โคตรสูงอ่ะ
ปั๊บ
อ้าวเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันจะไปยัง อ่ะอ่า
น่าจะต้องใช้รูเริ่มต้นถึงจะผ่าน เฮ้ยเราไม่ตายด้วยนะ
ใช้รถเริ่มต้นถึงจะผ่าน
เฮ้ยเราไม่ตายด้วยนะไม่ใช่อะไร เรียบร้อย
ถ้าไม่ใช้รถเริ่มต้นก็จะไม่ผ่าน
อีกรอบไหม
เออผมก็คิดว่าเปลี่ยนโหมดดีกว่า
เฮ้ยดิมันวิ่งมาหาเราแล้ว
เอ้ย
มันขับ โหดิฟโชว์ด้วย
โอ้โหเธอหัวใจ จะ
เออ
เอ้ย
จบจบ บ้านโหบ้านโคตรหรู บ้านโคตรใหญ่เลย เรียบร้อยผ่านไปแล้ว เป็นคนดีไม่อยากแวะบ้านคนอื่น
บ้านหรูมันหรูไม่เท่ารถหรอก
ก็ได้อยู่นะ เพราะว่าบ้านเมื่อกี้น่าจะแพงกว่ารถอยู่
เฮ้ย แต่เราก็ไปดูบ้านมันดิ บ้านมันกากกระตาย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเจอโรงเลี้ยงสัตว์อีกแล้ว
นี่มันพื้นที่ฟรีนะเว้ยเขายึดพื้นที่หมดนี้หมดแล้วมันบ้านกาก
โอ้โหแล้วมันมืด
ทำไม่ได้
โอ้เกมนี้ตอนกลางคืนมันมืดจริง มืดจนต้องปรับแสงลงไปสุดอะ โอ้ยโอ้โหแสบตาโดน flashbang อุ้ย ไม่น่าปรับแสงสุดเลยตกใจ ตกใจ flashbang ไม่เปิดไฟหน้าแล้วอ่ะ โอ้โหรถอย่างเท่เลย เปิดไฟหน้าดิ
โอ้โหอย่างหลอก
เขามองไม่เห็นทาง
เปิดแล้วเองต้องปรับ frame rate เองต้องปรับ frame rate ปากมันถึงจะเห็น
3 ขีดเออว่ะ ก็เขาปรับ5 ขีดแล้วมันไม่เห็น
ต้องปรับปากขีด แต่มันไม่มีน้ำหรอกนะ
มันก็แวะที่ 5,000ก่อนดิ5,000แล้วก็หยุด เอ้ย
เออเจอภาพเจอภาพ
ได้ชิปเมนต์ เจอแม่น้ำ เฮ้ยเอ้ยเห็นได้ไงเนี่ย
เอ้ยฟงถือปืนด้วยดิ
เอ้ยอุ้ย เขาปืนเก็บไว้ในกระเป๋าวะดิ เดี๋ยวเองปกป้องเขาก่อน ปืนอยู่ไหนวะ
เอ้ย ปกป้องอะไรอ่ะไอ้ชิบปืนดิ
เฮ้ย โอ้ยเขาหาปืนไม่เจอมันมืดเขาหาปืนไม่เจอมันมืด
ป้อง ป้อง
เขาหยิบ
เออเข้าไปหลบในรถก่อนเข้าไปหลบในรถก่อน
ปืนอยู่ไหนวะ
เข้าไปหลบในรถก่อนเน็กก็ตายหรอกเข้าไปหลบในรถไปไปนั่งในรถไป ไปเราเลยไม่ได้ดิ
เฮ้ยมันรอเองอยู่มันรอเองอยู่
เอ้ยข้ารอมาให้อยู่
เดี๋ยวเขาเปิดกระเป๋าตรงนี้
ไปหยิบปืนดิ
โอ้โหมันมืดอ่ะเฮ้ยกระเป๋าอยู่ไหนเขายังมองไม่เห็นเลย
เอ้ยมาเปิดตรงแสงดิ บ้านอ่ะตรงบ้านอ่ะ
เฮ้ยเปิดอยู่
เออ ตรงนั้นอะตรง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ผีแค่ตัวเดียวจัดการไม่ได้หรอ
เฮ้ยมันก็มืดอยู่ดีอ่ะ เดินไปใกล้ๆแล้วมันมืดอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยแล้วเมาส์เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นเมาส์ตัวเอง โอ้โหโคตรแม่นเฮ้ยแล้วถือปืนกลับด้านอีกอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย ใครจะตายก่อนมันเนี่ยฟง
เฮ้ยเขาก็งงเหมือนตัวเองเหมือนกันเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ย ปืนเนี่ยถือให้มันตรงนี่โอ้
เอ้ยถือได้แล้วถือได้แล้ว
ฆ่าตัวตายเหรอ
โอ้ยถือปืนผิดด้าน โอ้ยยิงเกือบหมดไหม เรียบร้อยเรียบร้อย
เออกว่าจะได้ กว่าจะได้เอ็งยิงปืนอะไรเนี่ย โอ้ยเจออาหารแล้วไอ้ฟงกล้วยกล้วยมากินกล้วยแล้วเดี๋ยวหิวแล้วข้าวตายนะ
มา โอ้โห กล้วย
มาแวะ มาแวะพักไม่หิวโดยเฉพาะเลยนะ
<sighs>
ไม่หิวไม่แวะ
อันนี้อะไรอ่ะ โหแล้วพี่อ่านอยู่แค่เนี้ยสิ
อะไร
กินกล้วยลูกเดียวจะอิ่มอ่ะเฮ้ยมีอะไรไม่รู้เดี๋ยวเขาดูกัน
มันพูดว่าอะไรอะฟง
แก๊ส
เฮ้ยมีแก๊ส แก๊สซ่อนอยู่ในกล้วย
โอ้ยเลยไม่เห็นอันนี้ได้ไงวะไฟฉายแบบรุ่น ultimate เลยนะ
งั้นนี่ก็ใช้
ไฟฉายนี้โคตรสว่างอ่ะ
เอามา เอามาติด
เอาดิ เอาเป็นคู่แข่งกับไฟหน้ารถ
เอาติดท้ายรถเอาติดท้ายรถ
โคตรสว่าง เฮ้ยกดติดไม่ได้เลยเนี่ย
ขับรถเข้าไปก่อน
คืออะไรอ่ะ
เอิมเขาให้เติมน้ำมันเหรอ
เอ้ามันให้เติมน้ำมันจริง
นี่มีอยู่
โอ้
ตายแล้วนะฟองไป
ไปดิไปดิ
ไป
เขานั่งรอแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ใช่น้ำมันหมดอ่ะ
เอ้ย โหกินน้ำมันเยอะมากเลยอะฟอง
ไปถึงแล้วเนี่ย โอ้โห
เอ้ย
จะหมดแล้ว
เติมใหม่ได้
แล้วไปอย่างช้า
มีตั้งเยอะ เออน้ำมันจะตกไหมเกือบ เติมสักสองจะติด
เติมให้มันถึงอ่ะ
ไม่ไหว ตอนนี้
มันเคยมาถึงนี่ไหมเนี่ย
เคยมาแต่แพ้ตลอด
เฮ้ยทำไมรถมันเด้งถอยหลังไปนิดนึง
อย่านะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ ตอนนั้นน่าจะมาถึงแต่ไม่ค่อยรู้อะไร
รอบหน้าจะต้องใช้น้ำก็ได้
แบบเดียวแล้วก็จมน้ำตาย
ถ้าเจอของก็ดองไว้ก่อนยังไม่ต้องใส่ โอ้มันจะหิวตายอีกรอบแล้ว
อยู่นั่นไอ้ฟงขึ้นมาดีเร็ว บ้านอะเร็วขึ้นมา อย่าเสียฟรีกับอย่างนี้เลย
เฮ้ยประตูรถปิดไม่ได้
ขับหาบ้าน
เดี๋ยวจะหิวตายแล้ว
แป๊บนึง อดใจก่อน เขารู้เองหิว นี่ เฮ้ย ตุ้ม กินเลย
เฮ้ยไปหาอะไรกินก่อน ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเผลอไปนั่งเก้าอี้เฮ้ยเผลอไปนั่งเก้าอี้อีกแล้ว วิ่งเกือบตาย
เองหาของกินดินั่งกันเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กระเทียม
ได้แล้ว
มีช็อกโกแลตอยู่ฟองมีช็อกโกแลตอยู่
โอ้ยจะล้ม โอ้ยเกือบตาย
มีช็อกโกแลต
กินไปแล้วกินไปแล้ว
มีช็อกโกแลตอยู่กินด้วยดิ
ไหนอะ
เนี่ยช็อกโกแลตอีกอันนึง
อันนี้มันเต้าหู้หรือเปล่าเอ้ยมีนี่
โอ้ย อยากจะเก็บนะเดี๋ยวตัวเองเขียว
โอ้ยได้ได้
ไป
ไปต่อโอ้ย
ไปกลับครับ
นั่งเก้าอี้รัวๆเลยเนี่ยปวดหัวเลย โอ้จะออกจากห้องเก้าอี้มันขวางหน้าห้อง
เร็วดิ
ไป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 
ดีนะรถมันแรงไม่งั้นเองหิวตายแล้ว
ถึงป่า ป่าอุ้ยป่าจริง มาถึงแล้วใช่ไหมเอ้ยยังเหินเลยเนี่ยมีภูเขาให้เหินอยู่อะ
ด้วยเถอะมันมีบาเรียอยู่
เอออย่าตกถนนนะขึ้นยาก เฮ้ยมีบ้าน ช่างมันช่างมัน
จอยก่อนเผื่อมีอะไร
อันนี้ไม่ไป เดี๋ยวเขาไปสำรวจก่อนว่ามีอะไรไหม เฮ้ยเป็นบ้านเปล่าๆเลย ตกแต่งสไตล์ยุโรป
อุ้ยตกใจหมด มองหันหันหัน ตกใจจัดอะ
<laughs> ตกใจอะไรเนี่ย
หันฟ้ามีอะไร
โอ้บ้านเอ้ยชั้นใต้หลังคา
ไม่มีเลย
เออมันไม่มีอะไรจริงๆด้วย
สงสัยมันอยากให้เราไปหยิบรูปภาพแบบเนี้ยงั้นเราหยิบไปก็ได้
ไม่มี Easter egg เลยเหรอ ไม่มี อุ้ย เฮ้ยพุ่มไม้โคตรแข็งเลย แปลงร่างเป็นลิง ลิงบาบูน
ไปฟง
ไปดิไปดิ
เดี๋ยวเราเดินทางแบบ
โหแล้วรถจะกลายเป็นทุเรียนแล้วเนี่ย
ไปเถอะ
โอ้โห
<laughs>
โดน jump scare มาดู
โอ้ยมันกดหางย่อได้ไหมอ่ะ เออหวาดสวยมากเลย อะไรจะหมดไปแล้ว
ช่างมันไปเถอะ
ขับไปต่อให้จบจบ
เออ25,000 เมตรเอง เมื่อกี้มีมอนถือปืนได้ไงก่อน
เพราะว่าต้องไปเติมน้ำก่อน
ทำไม
น้ำกับน้ำมันน่าจะใกล้หมด
เออ น้ำมันเหลือ2.4น้ำเหลือ1
อะไรเนี่ยเอาน้ำมันออก
เขาหยิบออกมาแล้ว ใช่ ทำไมไม่เอาน้ำนี้เติมเข้าไปวะ
สวัสดี โคตรน่ากลัว
โอ้ยชนเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าที่ทำมาจากไม้ด้วย
มองไม่เห็น
เฮ้ยเอ็งได้ขับออกมาอย่างไกลเลยเดี๋ยวก็ตกโลกให้
มองไม่เห็น
เฮ้ยเมื่อกี้เอ็งขับผ่านบ้านมาด้วยนี่โม เมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหตกใจลูกนึกว่าเลย เฮ้ยเจอแล้วทางขวาทางขวาเออ ไปดิไปต่อได้ 15,000แล้ว
ขับ
เจอวงเจอวง
เห็นนะเลยขับชน
ได้15,000เมตร เฮ้ยทางเข้าแม็กรูมเปล่าเฮ้ย
โอ้ ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยชนโอ้ย โอ้แต่เมื่อกี้ตะโกนอย่างดังเลยลั่นบ้านเลยมั้ง
เพราะว่าเราขับเบาๆก็พอแล้วมั้ง
โอ้โหแล้วมีชิ้นส่วนอะไรตกลงมาเนี่ย
ขับเบาๆก็พอแล้วขับเบาๆก็พอแล้วขับเบาๆก็พอแล้ว เบาๆขับเบา
ก็เร่งหน่อยก็ได้นะ
ๆขับเบาๆแต่มันไม่เบา เกมมันไม่เบาให้อ่ะ ขนาดถ้าขับเบาๆเกมมันยังไม่เบาให้อ่ะ
เฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เกมมันไม่เบาให้อ่ะ บ้าน หิวหิวหิว คงถือปืนยังไงก็มี
โอ้โห เยอะด้วย
เอาเลย ยิงเรียงตัวเลยฟง
เออ
ถือปืนยังถือไม่ตรง เออ
เอ้ากระสุนหมด
ตัวแรกเลยฟง
easy เฮ้ย
สวย
ตัวแทงตัวแทงต่อไป รอก่อนครับ reload อยู่ โอ้ยยิงไม่โดนเลยแม็กหมดเลยเนี่ย
ยิงไม่โดน
เรียบร้อย
เออเจออาหารแล้วกินเลย
ขอบ้างดิ โอ้ยเจอพริก
เจอน้ำฟง
กิน ฮะ เจออะไรนะ
เจอน้ำบอกว่าเจอน้ำ
โอ้ยเจอน้ำน้ำเป็นขวดเลย เอาเฮ้ย อยู่ดีแอปเปิลหาย เอ้าอาหารหายไปหมดแล้ว
ก็แย่งอาหารกินหมดแล้ว ไปเมื่อกี้
โอ้รถโคตรเร็วใช้เครื่องยนต์แวมไพร์
ดูกันความเร็วมันจะสูงสุดเท่าไหร่
เออเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ความเร็ว ความเร็วเท่าเดิมฟงความเร็วเท่าเดิม
เออ ไม่ต้องแวะแล้วแหละ เฮ้ย มีอะไรม่วงๆไม่รู้ ช่างมัน จะ20,000 เมตรแล้ว
ความเร็ว240เท่าเดิม240 241อ่ะ
ส่ง240เลยเหรอ
แค่240 241เท่าเดิม
อุ้ยตกใจ
เหมือนแบบว่าอัตราการเร่งเครื่องมันเร็วขึ้นเฉยๆแบบพุ่งแบบเวลาในนี่ไงดับเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่เวลาขับมันจะแบบไปแบบขึ้นเร็วขึ้น เหมือนออกตัวเร็วขึ้นอ่ะ
เฮ้ย20,000แล้ว
อาชิเมนต์อ่ะอาชิเมนต์ขึ้นมาดิ
ไม่มี achievement
เอ้ย20,000เมตร
ต้อง25,000เปล่า เมื่อกี้มีอะไรไม่รู้ร่วงมาจากฟ้า ไปดิ
ระวังด้วยนะเดี๋ยวตาย
ไม่เป็นไร
ฟงมีซอมบี้มีซอมบี้ฟงฟง
ไหน
ยิงให้ข้าหน่อย
โอ้โห นึกว่าอะไร เครื่องยนต์มันหล่นลงมาเฉยๆ โอ้ยเอานี้ โอ้ย มีจรวด
เลย
มีจรวดแบบน้ำมันเต็ม
อ๋อจรวดมันปิดฝาไม่ได้ลืมบอก
ไม่ได้อะ ไม่ดีแต่น้ำมันมันไม่ออกนะ เออ น้ำมันไม่ออก
มันจะหลับ
กินเลยเลย เลยเวลาแล้ววันนี้ กินข้าวก่อน
เอ้ยนะ
หากินน่ะเอาออกมาให้ไหม
ต้องไปกินข้าวแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงว่าข้าวอยู่ใกล้ๆเนี่ยแม่บอกไปกิน
อ๋อ เปลี่ยนใหม่แล้ว
อืม
เออเลย
400แล้วความเร็วจะ400แล้วฟงความเร็วจะ400แล้ว
ยัง
ไม่มันบั๊กมันจะไม่มีวันน้ำมันหมดลง
ใช่หรอ ไม่มีวันน้ำมันหมด
ไปขับไป24,000แล้วค่อยหยุด กดปิดสวิตช์
ไม่กดตกไป25,000เลย
ผมกดปิดสวิตช์ดิ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้
ปิดแล้ว มันแหลกเฮ้ยมันแหลกจริงเกมค้างเลยอ่ะ
รถพังมัน 450มัน450กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วฟง
เฮ้ยร้านขายของมาได้ไง พูดไปเฉยๆแค่นิดเดียวเอง ยังไม่ได้ออกเลย
ถ้าไม่ได้สตาร์ทรถอ่ะมันบั๊กอ่ะ
ใช่หรอ ไม่ได้สตาร์ทรถ
ก็ใช้เจ็ตอ่ะครั้งที่เราขายไปแล้ว
โอ้ยแล้วมันเร็วเกิน
ขายไปแล้วอ่ะยังใช้ได้อ่ะ
เฮ้ยโคตรเร็วเลย เฮ้ยมันเร็วเกินเนี่ย
400แล้ว400แล้ว
เบรกก่อน ไม่ได้สตาร์ทรถนะเนี่ย
จะ500แล้วจะ500แล้วจะ 500แล้วจะ 500แล้วจะ500แล้วจะ 500
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันหมุนอ่ะ เฮ้ยทำไมมันหมุน
โอ้ยแม่งรถแม่งบินแล้วพ่อ
เอ้าเอ้ารถพังเรียบร้อย
บินขึ้นฟ้า
อะไรเนี่ยอย่างงง
อ๋อมันมีสูงสุดถึง20,000
อ่ะ โอเคออกเลยนะ
โอนเลย